ผมได้มีโอกาสศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของแหนแดงนะครับ ซึ่งประโยชน์ของแหนแดงหลังจากที่ได้ศึกษาไปแล้วรู้สึกมันว้าวมากๆเลยนะครับ โดยแหนแดงนี่มันเป็นพืชเป็นเฟิร์นขนาดเล็กนะครับ ลอยอยู่บนผิวน้ำพบได้ทั่วไปของแหล่งน้ำจืดนะครับ ในประเทศไทยมีเยอะนะฮะ เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ โดยเฉพาะในนาข้าวในสระในบึงนะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดง โดยเขาบอกว่าคุณสมบัติของแหนแดงเนี่ยมันสามารถที่จะไปตรึงไนโตรเจนในอากาศได้ แหนแดงอาศัยอยู่รวมกันเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเล็กๆนะครับ มีคุณสมบัติพิเศษในการตรึงไนโตรเจนนะอย่างที่บอกกัน แหนแดงจึงสามารถที่จะนำไนโตรเจนไปใช้ได้เอง และยังช่วยเพิ่มปริมาณไนโตรเจนในดินได้อีกด้วยนะนะในแหนแดงเนี่ยจะมีธาตุ เอ็น พี เค ครบเลยนะ แล้วก็สูงมาก เราสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยก็ได้นะ แหนแดงมีปริมาณโปรตีนธาตุอาหารที่สูง โดยเฉพาะไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม เขาก็จึงนิยมนำมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์สำหรับในนาข้าวนะ ในสวนไร่นา
ผมมีบ่ออะผมจะไปใส่บ่อเลยได้ไหม
เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะ การควบคุมวัชพืชก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ
บ่อ
แหนแดงสามารถครอบคลุมผิวน้ำป้องกันแสงแดด
บ่อบัวฮะ
ส่องลงถึงวัชพืชใต้ผิวน้ำนะ ช่วยลดการเจริญเติบโตของวัชพืช เป็นแหล่งอาหารสัตว์ให้ได้ด้วยนะ ปลากุ้งนะ กุ้งหอยปูปลาได้หมด สัตว์บกก็ได้นะ เป็ดไก่วัวได้หมดครับ
เพราะผมกะว่า
วันนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสมาศึกษา
บ่อบัวแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาทำที่อะไรเอง
นะที่ฟาร์มของป้าบัวนะกำลังดูว่าจะเอาแหนแดงไปเพาะเลี้ยงทำยังไงได้บ้าง เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าโอเคมากเลยนะ ที่ฟาร์มของป้าบัวเนี่ยเป็นแหนแดง Azolla microphylla นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบสูงถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งสูงกว่าพืชตระกูลถั่วมากถึง สามเปอร์เซ็นต์ ขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะ สามารถนำไปใช้ลดต้นทุนนะ ในการทำการเกษตรก็ได้นะ ในการเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ได้ครอบคลุมหมดนะครับวันนี้เรามาดูกันนะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยอายุของมันอ่ะ ถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆอายุของมันอยู่ได้นานไหมมันจะเหี่ยวตายไหม
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเขาจะแดงรากเขาจะยาวแดงแล้วเขาจะค่อยขยายขยายลงไปแบบเป็นมันจะตายแต่ถ้าเราตักไปเลี้ยงที่ใหม่เขาขยายขึ้นมาอีก
หมายถึงหมายถึงว่า
หนึ่งเดือนไปแล้วนะ
มันมันก็จะแดง
จ้ะ
แล้วมันก็เป็นปุ๋ยย่อยสลายไปนั่นแหละ
คือคือมันมันจะค่อยๆแห้งแก่ไปแล้วเราก็ตักออกไปตากไปทำปุ๋ย
อืมแห้ง
ปุ๋ย
อ๋อแดงก่อนถึงจะเอาไปทำปุ๋ยได้
จ้ะแต่ถ้าถ้าไม่แดงก็ทำได้แต่ที่นี่ว่าพูดถึงว่าเราไม่มีที่ไปเราก็ทำเป็นปุ๋ย ทำตากแห้งเป็นปุ๋ย
ๆถ้าไม่มีที่ไปก็ตากแห้งทำเป็นปุ๋ย
จ้ะถ้าไม่มีที่เอาไปขายอ่ะ
อืม
อ๋อ
แต่มันไม่ไม่ทันนี่แดง
เดี๋ยวเราก็เอาไปใช้
จ้ะ
แต่อย่างผมเอออย่างผมเวลาเวลาเอาไปเนี่ยเอาไปใส่อย่างใส่บ่ออย่างเงี้ย มันนานไหมกว่ามันจะขยาย
อาทิตย์นึงก็เต็มแล้ว
เหรอ
เต็มบ่อ แต่กรณีในเลี้ยงในบ่อป้าไม่แนะนำด้วยเพราะว่ามันจะมีอาหารมันจะไม่ถึงเพราะว่าขี้งัวมันจะใส่ไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ อย่างนั้น
หรือไม่มันก็จะโตช้าจะเล็กใช่ไหม
แต่ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสก็
จ้ะ เพราะว่าเลี้ยงไม่ใช่เอง
เพราะเราบ่อบ่อเล็กไม่ได้บ่อใหญ่
จ้ะ เลี้ยงไม่ใช่เองก็ไม่เป็นไรจ้ะ
ฮะ
เป็นบ่อ
แต่ทีนี้ว่าถ้าเป็นบ่อกว้างๆหลาย
อ่าห้าคูณห้า
ไม่ไม่ไม่เล็ก
ๆอ๋อ
ลึกสามเมตร
ๆทำแบบพอเพียงเล็ก
อ๋อ อ๋อแค่แค่
เป็นบ่อไว้เก็บน้ำ
อืม
ป้าพอมันขยายแล้วเนี่ยแล้วไอ้ตัวแม่ของมันอ่ะไอ้ตัวไอ้ตัวแม่ของมันที่มันขยายมันก็จะเป็นแดงมันก็จะแดง
จ้ะ
แล้วก็ตัวลูกมันก็จะเขียว
จ้ะ
แล้วมันจะแยกจากกันไหม
ไม่แยกกันอยู่ด้วยกันแต่ที่นี้ไอ้ตัวแดงเดี๋ยวถ้าเกิดเราเติมน้ำเปล่าไปน้ำหมักที่ไปมันก็ แตกเป็นสาวใหม่
อ๋อ
แต่ป้ายังไม่เคยได้เลี้ยงถึงขั้นถึงแดงอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ทันขาย
เพราะผมยังไม่ได้ขายไงว่าจะลองดูก่อนไง
ๆไม่ไม่ ทำทำเองทำใช้เอง
จ้ะ
กะว่าถ้าเหลือค่อยขาย
ใช้ในตู้เย็นก็เลี้ยงได้นะอย่างเงี้ย ใช้ในตู้เย็นที่ป้าทิ้งแล้วแล้วก็
อ๋อตู้เย็นเก่า
เอาที่ถังน้ำ
ฮะ
อะไรที่เป็นถังน้ำได้หมดเลยจ้ะ
อืม
แล้วขี้งัวป้าจะหมักไว้
ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ได้ใส่
นี่นานละไม่ได้ทำอย่างนี้หน่อยนะ
ค่ะไม่เป็นไร
อ๋อขี้วัว
จ้ะอันนี้หมัก หมักแล้วก็เวลาหน้าตะกร้าใส่ไปนี่แล้วเอาขันตักในนี้ ถ้าดูดูตามคลิปป้าเห็นเห็นป้าในคลิปใช่ไหม
เห็นฮะเห็น
จ้ะจ้ะนั่นแหละแบบนี้เลยจ้ะ
แล้วถ้าเราไม่ได้ใส่ขี้วัวป่ะ มันเป็นอย่างอื่นมีอะไรได้บ้าง
จุลินทรีย์จุลินทรีย์
เช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จ้ะแทนได้
หรือว่าไอ้ปุ๋ยปุ๋ยน้ำไอ้ปุ๋ยไอ้ปลาหมักปลาอย่างเงี้ย
ได้ได้เลย ปุ๋ยหมักปลาอะไร
จ้ะ
ได้
ได้
จุลินทรีย์เขาก็ได้นะ
เหรอ
แต่ของป้าป้ามีแต่ใช้แบบนี้ใช่
ชีวภาพอะแหละ พวกชีวภาพ
พอดีผมทำชีวภาพไว้อยู่ มีไอ้ จุลินทรีย์เยอะ
จ้ะจ้ะ
ก็เลยว่าเอ๊ะได้ไหมถ้าได้ก็นั่น
แบบนั้นเขาว่าจะฟูนะ
อ๋อ
ฟูช่วย
แต่ไอ้ตัวขี้ควายเนี่ยผมไว้ทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ไม่ได้ทำเยอะ
แต่ของป้าเนี่ยมันมีแต่อันนี้ไม่ได้ทำจุลินทรีย์ไว้เลย
อ๋ออันนี้ก็ต้องเจาะรูไว้กันน้ำ
จ้ะ จ้ะ ไว้เผื่อว่าอันเนี้ย ตรงไหนล่ะอันนี้ฝั่งนี้
อ่า
กันกันน้ำล้น เนี่ย
ครับ ทีนี้ถ้าก็ถ้าจะเลี้ยงขายก็ต้องอย่างนี้
จ้ะนะ จ้ะ เจาะรูหนึ่งรูอย่างเงี้ยจ้ะ
อ่า
แต่อันนี้ครั้งแรกไม่รู้เจาะสองเลย
ครับ ป้าทำขายเนี่ย มีมีคนซื้อเหรอ เราเราไม่รู้แต่ว่าตลาดนี้เป็นยังไง
ไม่ทันไม่โทรไม่ทันเลยจ้ะเดี๋ยวไปนั่งลมเดี๋ยวป้าจะให้โทรเอาเจอป้า
ค่ะ
อ๋อ
ป่ะป่ะเราเห็นละพอละ
อ่าเพนเดินไปกัน
ทางนี้ทางนี้ดูอีกไหม
ไม่ไม่ดูละ
ไม่ดูแล้วครับเดี๋ยวถามดู
ที่งัวกินมันแรงกันเนาะ
ได้หมดป้าสวยไม่สวยได้หมด
มันมีแต่เล็กๆนะ
ตักตรงไหนป้า
ตรงไหนก็ได้เอาที่มันเลี้ยวไปส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ออกออกไปสามส่วน
เอาละ
นั่นแหละ อ่า แบ่งออก
ตรงไหนอีกอะ มันน้อยๆนะ
เอาที่มันหนาๆหน่อยจ้ะ
อ่าน่ะหนาหนาเออนั่นน่ะ
แต่สวยอยู่
นั่นน่ะกำมังนั่นน่ะหนาหนาน่ะ ดูป้าเขาตักคล่องเลยอ่ะ
มันเป็นเป็นเวียกเวียกประจำของป้าเขาไง
เรียกเรียกป้าไปแล้ววัฏจักร
นี่นี่นี่อันนี้
เออผมมือใหม่ไง เดี๋ยวถ้าไปทำ work ก็เดี๋ยวไปเป็นลูกขายให้ป้าแหละ
ไปเลย
ไม่พอก็
ก็
เอาแก๊สส่งให้ป้าหน่อย
จะ ส่งให้ป้าหน่อยได้ไหม
เออ
อันนี้ป้าก็รับซื้อลูกทีมนะ
ครับ
ป้ากะถูกป้ากะถูกด้วยเหรอโลนึง
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าถ้ามันโตเนี่ยห้ากำลังได้หนึ่งโล แต่อันนี้เป็นยี่สิบก้อนก็พอ มันยังเล็กอยู่
มันยังเล็กไง
จ้ะ
แต่เดี๋ยวมันไปขยายใช่ไหมป้า
จ้ะ เนี่ยอันนี้เป็นดีเนี่ยเป็ดตัว
นี่นี่
เนี่ยอีกอีกได้กี่อีกอีกอาทิตย์นึงกับบึ้มเลย
อีกทีเลยดิ นี่มันยังน้อยอยู่เลย
อืมพอพอพอแล้ว
เดี๋ยว ค่อยๆ
แล้วพอไปถึงนั้นก็ใส่เป็นกำมังนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
น่าเสียดาย แต่ยังไงถ้าเกิดมันไม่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 ยังไเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวป้าให้ส่งไปทาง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 แฟกเนาะ
แต่รอดรอดอยู่แล้วแหละเนาะ
มันรอดอยู่แล้ว
รอดรอดรอดอยู่แล้วแต่ที่นี่ว่ามันไม่สวยไม่ไม่บึ้มไม่ภูมิใจ
ไม่เป็นไร <laughs> ไปค่ะ
เนี่ยมีแต่ลูกมันอ่ะมีแต่ลูกมันทั้งนั้นเลยอยู่เนี่ย
แต่มันไม่น่าตายเนาะป้าเนาะ
จ้ะไม่ตายจ้ะไม่ตาย
มันไม่ตายหรอกแต่มันแค่แบบว่าเวลาป้าเขาขายอะเขาก็อยากจะขายสวยๆไง
ใช่ใช่มันจะได้ภูมิใจไม่เสียชื่อป้าไง
เออ แต่ไอเราไม่ซีเรียส
แต่ที่นี่ว่าเอาไปอย่างนี้ป้ากับโอเค เอ๊ะทำไงเนาะมันไม่สวยแล้วก็ไม่สบายใจนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
สำหรับคนที่ต้องการทำเป็นเชิงธุรกิจก็สามารถทำได้เลยนะ ตอนนี้ผมก็มาศึกษากับป้าบัวอยู่นะ แต่หลักๆผมจะนำมาทำเป็นวิถีพอเพียงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขยายไปนะ ถ้าทำได้จริงๆก็ค่อยทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ถึงตอนนั้นใครจะขอซื้อต่อก็ได้นะ แต่ตอนนี้ใครสนใจก็ติดต่อป้าบัวแหนแดงนะครับ ในโซเชียลได้ ป้าบัวยังสอนอีกนะในเรื่องของการห่อแพ็กเกจนะ ยอดเยี่ยมจริงๆฮะ เราไปดูกัน
ตาได้
ป้าป้า
หลายพันบาทเลยเลย
เพราะผมนี่ปลูกกล้วยไว้หลายสิบต้นอยู่
จ้ะ
ใช้ได้อยู่แล้ว
ทำไมเขินล่ะ
ฮะ
ฉันเขินลุง ลุงมาแล้ว อันนี้สำหรับปลายทาง
อ๋อ
อันนี้สองโลสามโลเนี้ย อันนี้จะอยู่ในนี้จ้ะ
ครับ อืม
เดี๋ยวแล้วที่ป้าตักเนี่ยเดี๋ยวพอไปใส่มันจะขยายเลยเนาะเต็มบ่อเลยอะคันเนี้ย
จ้า ใช่ค่ะ
เพราะมันยิ่งเล็กเล็กและเยอะพอไป
จ้ะอันนี้อุปกรณ์ของป้า
ขยาย
อันนี้ไม่ใช่จดหวยนะจดเบอร์คนลูกค้าหวยไม่เป็น หวยเล่นแต่ลอตเตอรี่ไม่แต่อย่างอื่นไม่เอา
ดี เออ
เนี่ยค่ะ อันสำหรับเครื่องทิ้งป้า
ป้าหกหกสิบยังคะเนี่ย หกสิบแล้วเหรอ
แต่มันแก่งานป้าคนลำบาก
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ถึงยัง ห้าสิบเก้า
เออ
อันนี้เราไอ้ถุงนี้ต้องสิบสองคูณสิบแปดนะคะ
นี่เป็นน้องพี่ปุ๋ย
ต้องเป็นถุงดินนะ
เออ
ต้องเป็นถุงเย็นสิบสองคูณสิบแปด
อ่า
ถุงเย็นถุงขุ่นใช่ไหม
จ้ะถ้าเกิดถุงร้อนมันจะมันจะอ้าว มันจะไม่เย็น
ถุงถุงขุ่น
จ้ะเดี๋ยวป้าไปตัดไปก่อน เอามีดนี่เลย
อ๋อ อ๋อถุงขุ่นถุงถุงเย็น
จ้ะถุงจ้ะถุงเย็นจ้ะถ้าเกิดเอาถุงร้อนมันจะร้อนจ้ะต้องเอาถุงขุ่น
อืม
ครั้งแรกเราต้องอย่างนี้นะคะ เราพับลงอย่างนี้นะ พับลงนี้จ้ะ จ้ะ
อ๋อแล้วเอาเอา แล้วก็ใส่อันนี้ใช่ไหม
จ้ะแล้วก็เอาไปตองล้อมรอบ
อ๋อต้องไว้ข้างในด้วย
จ้ะเนี่ยไว้ข้างในจ้ะ จ้ะไว้อย่างนี้จ้ะ
คือรักษาความชื้นให้มันอ่ะ
ค่ะนี่แหละทำไมลูกค้าถึงจะสั่งป้าบ่อยเพราะว่า เขาเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาจะปลอดภัย
อืม
เขาจะไม่ตายเขาจะไม่อะไรเขาจะชื้นอยู่ในนี้ ป้าก็ไม่แน่ใจนะว่าอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าป้าทำตามภาษาของป้าน่ะ
แล้วมันก็ได้ผลไงลูกค้าก็ไม่มีบ่น
ได้ผลแล้วลูกค้าแล้วลูกค้าก็เลย ทำไมลูกค้าถึงเยอะ แต่ปกติถ้าเราจะขายจริงๆอ่ะเราไม่ได้ตักไว้อย่างนี้นะจะมีผ้าปูแล้วก็ อย่างจะตักจะแพ็คพรุ่งนี้ตักไว้ตั้งแต่วันนี้ แล้วเราก็จับมาน้ำมีติดมือเลยนะ ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้
น้ำติดมือน้ำติดมือไหม
ไม่ติด มันมันจะแห้งจะหมาดไปเลยแต่ถ้าไว้อย่างนี้ถ้าเอาอย่างนี้
มันจะหนัก
กล่องจะเปียก หนึ่งหนักสองเปียกถ้าเปียกกล่องปุ๊บเราโดนร้อยหนึ่งโดนปรับ
อ๋อ
กล่องละร้อย ป้าไม่โดนแต่ขนส่งเขาโดน
อ๋อโอเค
ป้ามีแต่ได้แต่ว่าขนส่งสงสารเขา เราทำต้องซื่อสัตย์ ต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพเรา
อ๋อมันจะแห้งกว่านี้แต่อันนี้เราใส่เลยมันจะเปียก
จ้ะ สมมติสมมติว่าถ้าเราจะแพ็ควันนี้ตักไว้ตั้งแต่บ่ายวานนี้แล้ว
อ๋อมันจะแห้งหน่อย
จะเอาผ้าปูแล้วเราก็เอาคลุมไม่ให้ไม่ให้มันเหี่ยวไม่ให้อะไรไม่ให้โดนลม เนี่ย
แต่อันนี้มันจะชื้น
แต่เพราะว่าแล้วน้ำมันจะซึมลงไปเพราะว่ามันจะเปียกกล่องกล่องเสียหาย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วขนส่งก็จะโดนปรับกล่องละร้อย น้องเขาโดนมาแล้ว <laughs> นี่นะคะจำไว้เด้อ
ครับ
จำไว้อย่างนี้ ตอนตอนตอนแพ็คอ่ะเราจะแพ็ค หนึ่งโลสองขีดเผื่อไปตองเผื่อถุง เพราะลูกค้าจะได้ไม่ขาดทุนลูกค้าจะได้แหนแดงเราลนเต็มเต็มแต่อันนี้เราจะเผื่อเขาว่าโลสองขีด
อืม สาธุป้าหา
หมายถึงว่าที่เราขายให้คนอื่นๆที่ที่ทำนะ
ครับ
พูด
แล้ว
สาธุ
ถึงที่ว่า
ถ้าถ้าตอนมันไม่ชื้นมันก็จะเบากว่านี้ใช่ไหม
จ้าใช่อันนี้จะไม่ถึงนะแต่อันนี้มีน้ำ แต่ป้าทำอยู่ที่โลสองขีดต่อต่อหนึ่งถุง
อืม
แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆก็โลขีดแต่จะขาดหนึ่งโล
แต่ไม่ขาดหรอก
จะจะไม่ขาดจะไม่ขาด ใบตองมันเล็กมันไม่ใช่ใบตองที่ห่อไปเอาใบตองจากตรงนี้
เออไม่เป็นไรป้า
เนี่ย
แล้วเราก็ชั่งดู
ถ้าจริงๆแล้วมันก็ต้องโลนึงโลสองนะ
อ๋อแต่นี่มันหนักน้ำ
จ้าหนักน้ำเราก็สมมติอย่างนี้เนาะ
สมมุติสมมุติ
สมมติเอาสมมติ แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะคะ นี่นะ
อ๋อ ปิดบน
จ้ะก็ทำอย่างนี้จ้ะ
เอามันก็
แล้วเราก็เอาหลอดเดียวนะจ้ะแล้วก็ป้าขอหลอดอันนึง
มันก็ชื้นอยู่ในนั้นแหละ รอ
หลอดกับน้ำยางอันนึงจ้ะ ยางเส้นนึง ถ้าเกิดสมมติวันจันทร์เราก็จะสีนี้วันอังคารสีนั้น
ค่ะหนูหยิบสีวันจันทร์เนี่ย
ทีนี้ ถ้าป้าซื้อลูกทีม ป้าจะดูนะสมมติหนอ สีเขียวป้าสีเหลือง ลุงผู้ชายสีแดง สมมติส่งไปหาลูกค้าปุ๊บ มีปัญหาอะไรเขาจะดูที่หลอด
รู้ว่าเลยของใคร
หลอดของใครแล้วคนนั้นคือว่าข้างหน้าปรับปรุงนะแบบนี้
อ๋อต้องเจาะตรงกลาง
จ้ะแล้วก็อย่างนี้ค่ะ
อ๋อไม่ไม่ปิดหลอด
จ้ะหลอดต้องโผล่อันนี้เรารัดแค่สองรอบอย่างนี้นะคะ
ค่ะไม่ต้องรัดแน่น
แค่นี้จ้ะ เนี่ยแค่นี้ แล้วก่อนเราจะใส่หลอดแล้วก็อย่างนี้ค่ะใส่กล่องนี้ เราก็จะรู้ว่าหลอดพับไหมเอียงไหม
ค่ะ ใส่ตะแคง
เราก็จะตั้งอย่างนี้ก็ได้ถ้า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 กล่องยาวเราตั้งอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้ามันนั่นเราก็ ปกติอย่างนี้ สมมติเราไม่ต้องแพ็คกล่องเนาะน้ำไหล
อุ้ยอุ้ยเปลือกเดี๋ยวกล่องเปียก
ปกติเราไม่ต้อง เนี่ยเห็นไหมคะถ้าเราแพ็คเลยน้ำมันจะไปเปียกตรงนี้มันจะเสียหายตรงนี้
ใช้น้ำนอง
มันจะไปเปียกกล่องกล่องแตกปุ๊บโดนร้อยหนึ่ง
อืม
จากที่เราจะได้ค่าแหนเราก็
<laughs>
ป้าเพิ่งจะวันเดียวเมื่อวานตักออกไปแล้วเขาอีกห้าวันจะเต็ม
สำหรับวิธีการเลี้ยงแหนแดงไมโครฟิล่านะครับ ซึ่งป้าบัวได้บอกหมดเลยนะครับ ก็มีอยู่สี่ขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเราจะเลี้ยงในกะละมังนะ โดยกะละมังเราจะต้องเจาะรูบริเวณขอบกะละมังนะครับ ขึ้นบนๆหน่อยนะครับ เพื่อรักษาระดับน้ำเวลาฝนตก
ปีถ้าถ้าจะเลี้ยงขายก็ต้องอย่างนี้
นะมันจะได้ไม่ชะ ตัวแหนของเราหล่นออกไปนะครับ อันที่สองเลยเนี่ยก็คือการหมักขี้วัวนะฮะ เราจะหมักในถังโอ่งมังกรนะ หรือว่าถังขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรต่อขี้วัวหนึ่งกระสอบนะ ตามรูปเลยนะ โดยเราจะช้อนเอาเศษหญ้าออกนะ จะใช้แต่น้ำขี้วัว ข้อที่สามครับนะ ก็ให้เติมน้ำเปล่าในกะละมังที่เตรียมไว้เกือบถึงรูที่เราเจาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำหมักขี้วัวหนึ่งถ้วยนะครับ หรือว่าหนึ่งขันก็ได้นะ ข้อที่สี่ครับ เอาแหนแดงใส่ลงไปแบ่งใส่ในกะละมังเลยครับ หนึ่งกิโลสามารถขยายพันธุ์ได้ถึง ยี่สิบ กะละมังเลยครับ การเลี้ยงแหนแดงนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะซีเรียสในเบื้องต้นก็เลี้ยงเพื่อการเกษตรก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเราเริ่มเชี่ยวชาญแล้วสามารถรู้วัฏจักรมันเรียบร้อย จะทำเพื่อธุรกิจเพื่ออะไรก็ว่ากันไปเลยครับ